ทางด้านของคุณประสานสุขสุดครับผู้จัดการสวนไผ่โป๋ยแจ่มที่จังหวัดสระแก้ว ฟังความคิดเห็นเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับคุณประสานครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ หลังจากที่ได้ทราบว่ารัฐบาลโดยทางด้านของผู้แทนการค้าไทยเนี่ยมีการระบุว่าจะผลักดันให้ไผ่เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ มีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เห็นด้วยครับ
ครับ
ก็สำหรับในในเรื่องของไผ่เนี่ยผมว่าประเทศไทยน่าจะพิจารณาผลักดันพืชตัวนี้มานานแล้วนะครับ ก็เป็นเป็นโอกาสดีที่ได้ได้ได้มามองเห็นศักยภาพของพืชตัวนี้ จริงๆ
ครับ
ตัวเขาเองเขาก็มีศักยภาพเรื่องการ
อืม
การเป็นพืชเศรษฐกิจมานานแล้วนะครับ เพราะว่าความหลากหลายในการใช้ประโยชน์ในการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
ครับ
เขาสามารถที่จะผลักดันให้ตัวเองเป็นพืชเศรษฐกิจได้ครับ
ครับวันนี้มีมุมมองว่าภาครัฐถ้าจะเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยควรจะมาทำอะไรบ้างครับ
ต้องต้องทำให้ครบในเรื่องของตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ครับ
คือต้นน้ำเนี่ยภาคเกษตรกรเนี่ยผมว่าเรื่องของไผ่เนี่ยระดับต้นน้ำเนี่ย
ครับ
พอพอไปได้ครับพอไปได้แต่ว่าถ้าจะผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องเสริมศักยภาพในเรื่องของต้นน้ำเพิ่มเติม
อืม อืมอืม
เพื่อให้ตัวผลผลิตมันเพียงพอต่อการใช้ประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับแต่ว่าในเรื่องของกลางน้ำเนี่ย
ครับ
บ้านเรายังยังไม่หลากหลาย
อืม
จุดที่จะนำไผ่ไปแปรรูปส่วนใหญ่เราเราขายเป็นวัตถุดิบนะครับไผ่บ้านเราตอนนี้
อา ครับ
เรื่องของการแปรรูปเพิ่มมูลค่าเพื่อมุ่งเข้าไปสู่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เหมือนต่างประเทศอย่างที่ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีอินเดียอะไรเงี้ยเขาก็ผลักดันในในรูปของอุตสาหกรรมโดยเกิดกลางน้ำขึ้นมาแบบครบทุกทุกส่วนไม่ว่าจะ
อืม
การเอาหน่อไปใช้ประโยชน์ใช้ลำหรือว่าใช้ส่วนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่บ้านเราผมว่าควรที่จะผลักดันในเรื่องของกลางน้ำแล้วแล้วก็ปลายน้ำก็มันก็จะตามมาครับ
ครับครับสำหรับไผ่ในประเทศไทยมีมุมมองว่าเอ่อมีมีปลายทางหรือว่าประโยชน์ที่ที่ควรจะเอาไปต่อยอดเอาไปทำเนี่ยในเรื่องอะไรบ้างครับถ้าภาครัฐจะเข้ามาสนับสนุนครับ
ค่ะ
จริงไผ่เนี่ยเป็นพืชตอบสนองปัจจัยสี่นะครับ
ครับ
ตอบสนองปัจจัยสี่โดยตัวของเขาเองเขาเป็นพืชอาหารนะครับเป็นอาหารก็ได้เป็นเครื่องนุ่งห่มก็ได้ไผ่เนี่ยเป็นพืชเส้นใยนะครับ
ฮะ
ตัวตัวตัวลำไม้ไผ่เองเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็มุ่งใช้ประโยชน์เป็นเป็นเรื่องของเส้นใยไปถักทอเป็นเสื้อผ้าอะไรเครื่องนุ่งห่มก็ได้
ครับ
แล้วก็ ในเรื่องของยารักษาโรคในไผ่บางพันธุ์เช่นไผ่ซางหม่นนวลราชินีเนี่ย
ครับ
มีงานวิจัยของมหาลัยธรรมศาสตร์ รองรับอยู่ว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงซึ่งสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในในแง่ของความเป็นยาหรือว่าใช้ในเรื่องของอาหารเสริมอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยในไผ่ก็สามารถที่จะ มาตอบโจทย์ในเชิงของที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย ที่อยู่อาศัยที่ที่สร้างจากไผ่ในมูลค่า ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็คนก็ให้ความนิยม นอกจากตอบสนองปัจจัยสี่แล้วนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
การปลูกไผ่โดย no chemical คือไม่ใช้สารเคมีไม่ว่ายาฆ่าหญ้าไม่ว่ายากำจัดศัตรูพืชหรืออื่นใดเนี่ย เขาก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นพืชอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับในเรื่องของเชิงของพลังงานเขาก็เป็นพืชพลังงานที่ดี ดูดซับคาร์บอนจากอากาศ โดยงานวิจัยของกรมป่าไม้เนี่ยก็บอกว่าเขาสามารถดูดซับคาร์บอนมาไว้ในตัวเขามากกว่าพืชอื่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พร้อมๆกับเขาสามารถคายออกซิเจนมากกว่าพืชอื่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว ทั้งไผ่ในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นได้อย่างต่างประเทศบางประเทศเนี่ย ไปต่างประเทศอย่างอย่างผมยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ไปญี่ปุ่นบาง หลายท่านเลยชอบที่จะไปถ่ายภาพในสวนไผ่สวยๆอะไรพวกนี้ก็สามารถ ตอบสนองในเชิงท่องเที่ยวได้เพราะฉะนั้นหลากหลายครับหลากหลายพืชตัวนี้มีความมีความหลากหลายแล้วก็มีแง่มุมที่จะใช้ประโยชน์ต่อยอดได้เยอะครับ
อืม ๆ อืม อา ในปัจจุบันนี้มีพื้นที่ในการปลูกไผ่เนี่ยทั่วประเทศ เอ่อ แล้วก็ผลผลิตที่ได้จากการปลูกไผ่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ยัง ยังไม่หลากหลายยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะอย่างที่ผมอยู่ที่จังหวัดสระแก้วใน
อืม
สองพัน กว่าไร่ทั้งจังหวัด
ครับ
ซึ่งพื้นที่ พื้นที่ที่จะสามารถปลูกพืช พวกพืชล้มลุกนะครับ
ครับ
ก็มีอยู่ล้านกว่าไร่ แต่มาเปรียบเทียบไผ่มีอยู่ สองพัน กว่าไร่ในถือว่าโอ้โห
อืม น้อยมาก
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยน้อยมาก
ครับ
สาเหตุที่น้อยเพราะอะไรครับสาเหตุที่น้อยเพราะว่าอย่างที่เรียนเบื้องต้นนะ
ครับ
อุตสาหกรรมรองรับในช่วงของกลางน้ำยังยังไม่เกิดอย่างชัดเจนอ่าผมยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นคนที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย
อืม
เวลาเขาจะปลูกมันสำปะหลังเขาเห็นเห็นแล้วว่าลานมันอยู่ที่ไหน
อืม
เห็นแล้วว่าโรงแป้งที่รับซื้อมันสำปะหลังอยู่ที่ไหน
ครับ
คนทำนาเขาก็เห็นโรงสีที่จะรับซื้อข้าวเปลือกรับซื้อผลผลิตเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เห็นแต่ว่าในเรื่องของไผ่เนี่ยลองมองดีๆว่าเรายังไม่เห็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นการปลูกไผ่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันเป็นเชิงผลักดันเป็นเชิงเศรษฐกิจเนี่ยผมว่า
ครับ อา
ถ้าภาครัฐจะหนุนเนี่ยนะครับก็หนุน
ครับ
ในส่วนของถ้าจะไปก็ต้องไปทั้งองคาพยพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำพร้อมๆกันครับ
อ่าถ้าถ้ารัฐบาลเข้ามาสนับสนุนโดยเฉพาะกลางน้ำอย่างที่ว่าเนี่ยจะทำให้คือรัฐบาลก็มีการตั้งเป้าหมายเหมือนกันนะฮะจะเพิ่มพื้นที่ หนึ่งหมื่น ไร่ใน สิบ ตำบล อันนี้แปลว่ามันก็พอจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับถ้าถ้ากลางน้ำมันดีเนี่ยคนที่เป็นผู้ปลูกพื้นที่ปลูกมันคงจะเพิ่มขึ้นตามถูกไหมฮะ
ครับเอ่อเรื่องนี้เรื่องนี้ถ้ากลางน้ำมันเกิดก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าปลายน้ำก็ต้องชัดเจนนะครับนั่นก็คือตลาดต้องนำการผลิต
อ่า ครับ
ถ้าตลาดนำการผลิตก็นำมาสู่เรื่องของการแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้เยอะ
อืม
เสร็จแล้วก็ส่งมาถึงต้นน้ำเพราะฉะนั้น เอ่อถ้าจะผลักดันกันจริงๆนะครับผมก็คงฝาก ฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องว่า
ครับ
ควรที่จะดำเนินการให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เป็นตัวอย่างในเชิงของ ธรรมาภิบาลนะครับ
อืม
นั่นก็คือว่าวินวินกันทั้งคู่ไม่ว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ให้มันแชร์สัดส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้น ทั้งเชนนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำด้วยความเป็นธรรมนะครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งไปเหลื่อมกันแล้วก็ทำอีกส่วนหนึ่ง เดินลำบากบางบางพืชก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าในฐานะที่ณปัจจุบันในโลกมันเปลี่ยนกันเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะ
ฮะ
ทำการเกษตรในเรียกว่าการเกษตรสมัยใหม่ภายใต้ธรรมาภิบาลมันน่าที่จะเกิดควบคู่ไปครับ
อืมครับครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ